เธอรู้จักคำว่าเลือดเป็ดที่เหมือนกินปีโป้ไหม
ที่นี่ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เลือดเป็ดเยลลี่
ใช่ แบบนั้นเลย
วันนั้นคือบ้าเลือดเป็ดมากบ้าเลย
นี่คือสูตรอารยา เลือดเป็ดใส่น้ำจิ้ม
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นคนไม่ได้กินรสชาติจัดจ้านต้องระวังนะ เพราะว่าน้ำพริกที่น้ำจิ้มน้ำส้มที่เนี่ย มีรสเดียวคือรสเปรี้ยว
ใช่ ดี
กูกินบะหมี่แค่คลุกน้ำก็อร่อยแล้วอะยังไม่กินเนื้อเป็ดเลยนะแค่คลุกน้ำเป็ดอะ
นะ เป็นไงเพื่อน
เอาวะ
เป็นไง
เลือดแบบเยลลี่จริงๆหน่อไม้อร่อยมาก
หน่อไม้ไม่มีคำว่าเจอเสี้ยน
กูขอ
นุ่ม
หน่อไม้คือที่หนึ่ง
มึง
อะไรเพื่อน
อะไรจ๊ะ
ให้แก้วกูให้ร้านเนี้ยที่หนึ่งเลยว่ะ
เหรอ
คือสัมผัสมันนุ่มนะต้องหวะยังไม่ได้กัดอ่ะ มันนุ่มที่ลิ้น แล้วพอกัดเข้าไปแล้วมันจะกรึบบางร้านอ่ะมันจะเหนียวกว่านี้แต่อันเนี้ยมันละมุน
เออ แต่ละจานอะน้ำพะโล้เบสจะไม่เท่ากันความเข้มข้น
ไม่เหมือนกันเหรอ
นี่คือรสชาติเวลาไหว้ตรุษจีนอ่ะ
ใช่
แล้วจังหวะเคี้ยวไปมันมีความหอมไม่รู้มันแตกออกมาจากหน่อไม้อะใช่ปะ
อืมใช่เป็นไงเพื่อน
กูเจอคำว่าคะน้าหวานวันนี้วันแรก
เป็นไง เหมือนอย่างที่กูพูดไหม
คะน้าหวานอะมันมีความหวานจากข้างในมา
อ่อน
หวานผัก
อ่อนมากอืม
คนไม่กินผักอ่ะ กินคะน้าร้านเนี้ย ลื่น
เหมือนคะน้าเขาปอกเปลือกด้วยนะ
แค่มัน ใช่